แอล สามหกศูนย์แปด ครับ ตัวนี้เป็นคานโค้งครับ ตัวนี้ราคาเบาๆครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เพิ่งได้มาใหม่ๆครับ ตัวนี้เอกสารซื้อขายครับ อ่ายางมีรอยกู๊ดครับ แต่ดอกเต็มๆครับ โอ้ตอนนี้ เครื่องดีครับ เครื่องดี เครื่องไม่มีไอครับ มาเปิดดูเครื่องก่อน เครื่องแน่นๆครับไม่มีไอครับ เครื่องแน่นๆครับ ตัวนี้ก็ ราคาเบาๆครับ แอล สามหกศูนย์แปด ครับ เอกสารซื้อขายครับ เพิ่งได้มาใหม่ๆครับ ตัวนี้ใบมีดเร็วครับ โฟวินใช้งานปกติครับคันนี้ อ่าไฮโดรลิก ดีครับไฮโดรลิกขึ้นดีครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องครับปั๊มแรงครับ ผ่าน พี เอ็น ที ครับ ดูรอบคันครับ ตัวนี้อ่า เป็นเอกสารซื้อขายครับ ขายกันราคาเบาๆครับ ราคาจับต้องได้ครับ อ่าตามขายตามสภาพครับ ย้ำนะครับตัวนี้ อ่าเอกสารซื้อขายครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ ศูนย์ เก้า สาม สาม หก เก้า สาม หก สาม เก้า ครับ ดูรถได้ที่ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ดูครับน้ำดันไหมครับ เพิ่งได้มาใหม่ๆครับ โอ้น้ำดันครับ คลิปนี้ จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบพระคุณครับ